สวัสดีตอนเช้าจ้าทุกคนมามากินกาแฟมาจ้า โอ้ย <coughs> หวัดก็ยังบ่หายเด้อจ้า หากินกาแฟก่อน ก่อนไปทำงานมื้อนี้เอ็ดสามชั่วโมงเองเด้อจ้าสาม สามชั่วโมงเพิ่นให้สามชั่วโมงจ้ามื้อนี้ overtime มีแค่นี้ นั่นน่ะไปกินกาแฟกันเด้อจ้า บ่ได้เฮ็ดคลิป โอ้ยบ่ได้เฮ็ดคลิปตอนไอ้รถถูกขูด จ้าผู้ใดวุอันตอนมื้อเฮ็ดอันกะกลางคืนน่ะเด้อจ้า มื้อแรก ครั้งแรกก็มาขูดรถข่อยอีกแล้วพี่น้อง มื้ออันมื้ออัน snow ตกก็ snow ตกยุ่งยุ่งเด้อจ้าบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเลยแหม มากินกาแฟกันพี่น้องก่อนไปเฮ็ดงาน มื้อนี้สามอาทิตย์กินแต่กาแฟนี่ล่ะแล้วก็ กลับมาบ้านค่อยมากินข้าว ยุ่ง ยุ่งหลาย แต่บ่มีเวลาเฮ็ดไอ้อันคลิปเด้อจ้า นั่นแหละ อันว่าสิเฮ็ดอันว่าสิเว้าอยู่อันตอนไป snow ก็ย้านไอ้อันแบบว่าเราไปสายแล้วเนาะ มันติด snow เนาะ มันติดไอ้หิมะ อ่า โอ๊ยฟ้าวว่าซั้นฟ้าวลงรถฟ้าวนั่น โอ๊ยก็เลยบ่อันเลยลืมเฮ็ดคลิปเด้อจ้า โอ๊ยเนาะ แต่เพิ่นก็ให้คือเก่าเด้อจ้า เพิ่นก็ให้ค่าแรงคือเก่า เพิ่นบ่หักบ่อิหยัง เพราะว่ามันบ่แม่นความผิดของเราเด้อจ้า มันความผิดของส อัน snow หิมะพู้นเด้อ ให้บอกว่าหิมะตกเนาะ เราบ่ได้สั่งให้หิมะตกแหม หักค่าแรงเราไม่ได้ แล้วก็เลิกตามปกติเด้อจ้ามื้อนั้น นั่นแหละ มาเว้าให้ฟังแหม โอ๊ย เนาะ ถ้าสิเว้าตอนอันที่ว่าเอารถไปจอด ก็โอ๊ย ฟ้าวเข้างานเด้อจ้า ไปไปสิไปจอดหม้องใหม่บัดนี้ไปจอดในตึกบัดนี้เพราะว่ามันมีกล้อง อันแต่จอดอยู่ข้างนอกหั้นนะ อ่ากล้องมีอยู่เด้อจ้า แต่กล้องบ่เฮ็ดงานหม้องที่จอด อันเฮ็ดงานอัน อันเห็นไอ้ที่ว่ามันไอ้อัน อันเฮ็ดงานหั้น ตอนอันเราขี่รถเข้าไปแค่หั้น อันที่ตอนที่เราจอดหั้นมันบ่เห็นเลยจ้า กล้องพัง เขาบ่มาซ่อม อืม โรงพยาบาลบักใหญ่หนึ่ง อืม แต่กล้อง แต่กล้องบ่เฮ็ดงานเด้อจ้า บัดนี้รถมีแต่คนออกรถใหม่ใหม่บัดเนี่ย คนเฮ็ดงานโรงพยาบาลมันไอ้ อั่น ได้เงินหลายเนาะ มีแต่คนออกรถใหม่ใหม่บัดเนี่ย โอ๊ย สูก็ดาย อือ จอดลี้ปานใดปานใด ข้อยก็ว่าอยู่ตอนอันที่ว่า อั่น ไปเฮ็ดกะเย็นนั่นเด้อจ้า ไอ้ อั่น ก็คิดได้เดะว่า โอ๊ย อย่ามาขูดรถข้อยอีกเด้อว่าซั้น รถมันก็บ่ค่อยมีหลาย เพราะมันเป็นวัน อั่น อาทิตย์อีกต่างหาก บ่ได้เฮ็ดคลิปนั้นเด้อจ้าพี่น้อง มาจ่มให้ฟัง อือ รถถูกขูด ก็เลยแบบว่าไอ้ อั่น บ่เห็นดอกเด้อจ้าบ่เห็น เลิกงานมาก็บ่เห็น รถก็เหลืออยู่คันเดียว เพราะว่ามันก็เกือบสองทุ่มแล้ว มันทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งกว่าๆเด้อจ้า นั่นแหละ ก็เลยแบบว่า อันเอ้า ก็ขี่รถออกมาพอตื่นมื้อเช้าไอ้อันแฟนสิส่งไปไปส่งเด็กน้อยไปโรงเรียน ก็เลยเห็นยามมื้อเช้าเด้อจ้ารถสีขาว โอ้ยเป็นป้ามบักใหญ่หนึ่งอันอันอันหม่องอันหัวอันตรงคนขับนั่นเด้อจ้านั่นแหละ สงสัยแบบว่าอันตอนกลางคืนแล้วมันบ่สนใจ คงสิเมื่อยแฮงหรือฟ้าวกลับบ้านก็บ่รู้ โอ้ย ขูดรถสีรถก็ออกเด้อจ้า ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปให้ฟ้าวยุ่งฟ้าวตื่นฟ้าวอันเขียวไปอันร้านเขียวไปเฮ็ด แล้วก็เขียวมา ลืม ลืมเฮ็ดไอ้อันไอ้ไอ้อัน คลิป โอ้ย ว่าสิถ่ายให้เบิ่งอยู่ก็เลยแบบ โอ้ย ก็เลยว่ามันผ่านไปแล้วก็ซีเรียสอยู่ก็เลยแบบว่า เออ ผ่านไปเลยก็เลยมาเว้าให้ฟังมาจ่มให้ฟังเด้อจ้า สวัสดีวันวันศุกร์เด้อจ้ามื้อนี้สิไปเฮ็ดสามชั่วโมง ไปแล้วไปกินกาแฟไป จ่มหลาย บ๊ายบาย